ถ่ายแล้วเนี่ย
มีอยู่อันเขาถือ
ถ่ายวิดีโอแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
พี่น้อง นี่ล่ะที่เงินพี่น้องทำบุญมาเด้อนี่เด้อ สวัสดีค่ะ
เสียงของเขา
กำลังสิ
ตอนให้เขาออกไป
อันนี้น่ะ แกะ
ตายเวลาใดเขาบ่ให้
ออกไปติล่ะ
คืนพ่อชั่วโมง
แกะ แกะเด้อนี่ นี่ล่ะ ที่ร่วมทำบุญมา
ผมไปเจอพอดี ครูบาบ่ได้เงิน เขาเบรกบ่ได้
พี่น้อง
ครูบาใช้สิไปห้อง
ก็เลยแกะให้เบิ่งเงินทุกบาททุกสตางค์ ส่วนนี้ก็
โอ้ ไปสุดยอด
เข้าวัดเข้าวาเบิดเด้อ ทำ เพิ่นสิเฮ็ดเมรุ สิเฮ็ดเมรุ เฮ็ดอันนี้พี่น้อง
เดี๋ยวรดน้ำดำหัวคนเฒ่าก่อน
นั่นน่ะพ่อกิน
ได้ละ เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวก่อน เฮ็ดอันนี้ก่อน นี่มันแก่นี่ก่อน เดี๋ยว
โอ้ย คนแก่ก็มีหลายเจ้า กูสิแกะซอยกินลูกกิน เอาก่อน
อันนี้เอานี่ออก อ่ะ น้องพลอยไปกินข้าวก่อนก็ได้ลูก มาเอ่ยเสียนเอามา
มา ทำบุญ
มา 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 ไผสิต่อยอดก็ต่อมา
ไปล่ะ
อ่ะ สาธุบ่ เดี๋ยวใส่นี่เลย
สาธุแล้ว ยกแล้ว
สาธุ เออ นี่ นี่ เอ้ย นั่ง นั่ง นั่ง
สาธุ
นู่น แนวลงไปพุ่น สาธุก็แนวลงไปพุ่น สาธุ นั่ง นั่ง
สาธุ
สาธุ สาธุนำกัน
แกะเบิดแล้วบ่
บ่แล้วพุ่น
ยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม
เด้อพี่น้องเด้อ เด้อ
กินข้าวมาแล้วบ่
ภิกษุทั้งหลาย
โอ้ย วังหัน ข้อยก็กินไปวังหันนี่
ภิกษุทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม
เด้อ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันพี่น้อง
ซื้อหวยก็ให้ถืกหวยรางวัลที่ 1 เด้อ สาธุ
เด้อ
ทุกเมื่อผมเนี่ย เอาคำเนี่ย พระพุทธเจ้าว่า ยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม
ใครทำใครก็ได้ เฮ็ดบุญนำกันพี่น้องเอ้ย
ต้องส่องเบิ่งคักๆ ก่อน ปัญหามีใบ 500 สอดอยู่ ต้องตรวจสอบดีๆ
คิดให้ไกล คิดให้กว้าง คิดให้ยากๆ ไว้ ครับ ยุทธวิธี
อ้าว ถวันอยู่นี่ค่ะ ถวัน ถวันมาแล้วค่ะ
มีแต่ซองใช่ไหม
เอาให้ถวัน
ใส่ซองมา
นี่ค่ะ
ครับ เก็บไว้ในหัวในสวนนี่
นี่คนตรวจสอบแล้วนี่
เด้อ
นี่มีคนตรวจสอบเลยนี่
โอ้ ประเด็นเพื่อ
ปัญหาออกว่าเบิด
พรพิมล
นี่
พรพิมลค่ะ
คนแก่เนื้อปลาสองคนกับยายเพียร
เดี๋ยว
ยายสมไปไต่เขียด
อันนี้เด้อ ท่านประธานแลกเลยนะ ไม่ต้องใส่ซองหรอก
ได้อยู่ปนหนึ่ง
ท่านประธาน
ท่านประธาน
บ่ใส่หยังให้เลย สาธุ นี่เด้อ
สาธุ
นี่เด้อ ท่านประธานเด้อ
ผู้กอง โอเค โอเค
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 ประธาน 500
มา
มีฝ่ายตรวจสอบอีกได้พ่อใหญ่แขก เพราะว่าเผื่อใบ 500 เก่าๆ ติดอยู่แถวนี้
พี่นาง เอาหมายเลขบัญชีเจ้าให้เอาเจ้าเด้อ เขาโอนเงินมาอยู่นำเพิ่นอีก นี่เอื้อย อยู่นำเพิ่นอีก
อะไรนะ อยากเล่นน้ำ ก็ลงในสระไง ก็ลงในสระยางไง
ของเจ้าของตักหลาย ของเราตักหน่อย
อันนางอันนี้ก่อน พอก่อน เดี๋ยวค่อยอันนี้ พี่น้องเอ้ย นี่ละ นี่กะ นี่ ที่พี่น้องเฮ็ดบุญร่วมกันมานี่เด้อ นี่พี่น้อง
คนละ
ใส่ไอ้ขี้ออกเบิ่ง เอ้ย นี่ละ นี่ สิมอบให้ทางไอ้กรรมการเพิ่น เพราะว่าไอ้พระอาจารย์อยู่วัดเพิ่นบ่ถือเงิน เพิ่นบ่ถือเงิน เออ เพิ่นกรรมการเพิ่น
สาธุ ยายเพี้ยนบ่สาธุแล้วบ่ยายเพี้ยน
มาเด้อ มาสาธุเด้อ
สาธุ นี่
เอาแอลกอฮอล์ไปล้างมือเนี่ย จับเงินแล้วนั่น
ล้างแล้ว
สาธุสาธุ
ขยาย
ออกนำ สาธุนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้อง
เออ เพิ่น เออ อันนี้เงินเฮ็ดบุญนะ
ไว้สามเด้งเด้อ สามเด้ง สามเด้งเด้อ
เออ อ่ะ ใส่นาง อันนี้จำนวนที่บ้านนี่เด้อพี่น้อง นี่ยอด ยอด
ถือเงิน 100 ก็ให้ได้พันถือใบพันก็ให้ได้เงินแสนเงินหมื่นเงินล้านบ่
นี่ยอด นี่ยอดเด้อ ยอดที่แท้จริงเด้อนี่เด้อ
ใจเฮาแน่ๆ เนาะ
นี่ยอดที่แท้ เทวดา 11,050 บาท 11,050 บาทเด้อพี่น้อง ที่พี่น้องร่วมกันมาทำบุญทำทาน
ได้เป็นหมื่นบ่
เออ ถ้าเนี่ย
11,050
ให้พี่น้องสู่คู่สู่คนกลับไปหาพี่น้อง
เลขสวย
คนละ
เลขสวย
100 ล้านเด้อพี่น้องเด้อ 100 ล้านเด้อพี่น้องเด้อ 100 ล้าน 100 ล้าน ผู้ไปเลย
วันที่ 5
เอ้ย สุขภาพแข็งแรง ให้รวยเงินรวยทอง ปีใหม่ไทยเฮาเด้อ นี่เด้อ ได้ทำบุญร่วมกัน เพิ่นจะทำเมรุ ลุงมาดเด้นี่
บรรพบุรุษเฮาตัวละจานยัง นี่ 20 บาท มีอยู่เด้
ก็นั่นแหละ รวมทั้งหมดแล้ว นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เห็น อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง เด้อ สาธุ สาธุ พี่น้อง
คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง
ของวัดอาจารย์บุญยัง หลวงพ่อพระอาจารย์บุญยังเฮาเด้อพี่น้อง
11,050 บาท
11,050 บาทเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ